ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่ได้ด้านล่างนะคะ กวางพิมพ์ไว้ให้แล้วนะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลย คุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนมีคู่แอบรักแอบชอบ ก็ดูได้หมดค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะพูดถึง สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเนอะถ้าสถานการณ์เนี้ยมันตรงกับคุณอาจจะ1สถานการณ์2สถานการณ์ก็แล้วแต่เนอะถ้าเกิดว่ามันตรงเนี่ยก็สามารถดูได้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบอยากจะดูดวงกับกวางนะคะ ถูกจริตกับกวางก็สามารถมาดูดวงกันได้กวางเปิดรับดูดวงอยู่นะ ก็สามารถ สแกน QR code ตรงนี้หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์นิดนึงค่ะ แล้วกดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะมาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนค่ะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันนะกวางจะเปิดไพ่มาก่อนสัก3ใบนะ มีอัศวินถือถ้วยนะคะ เด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็ตามด้วย Strength ค่ะ คนที่คุณคุยเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ดูแล้วจากไพ่ชุดนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ อาจจะห่างๆกันไปนะคะ แล้วก็อาจจะวนเวียนกลับมา มีความคิดถึงกันอยู่บ้าง หรือว่าตัวคุณนั้นน่ะกำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่เนาะ คนรู้สึกว่าการคิดถึงคนคนนี้มันทำให้แบบชีวิตมีแรงขับเคลื่อนอะนึกถึงทีไรก็แฮปปี้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเนอะ คนนี้เขาค่อนข้างมีเสน่ห์เลยอะค่ะ มาดูต่อนะ มีไพ่3ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วย2ไม้ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่แบบ เปี่ยมสุขมากๆนะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ กวางดูมา3รายธาตุแล้วนะคะ มีธาตุน้ำนี่แหละที่รู้สึกว่าเปิดไพ่มา2ชุดเนี่ยก็ดีหมดเลยนะ ในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่จะหวัง ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากขึ้น กวางคิดว่ามันจะมีคำตอบค่ะ และคำตอบนี้มันไปทางที่ดีด้วย มีโอกาสที่จะเป็นแฟนกันเนอะหรือพัฒนาไปเป็นครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะครอบครัวเนี่ยอย่างเช่นอะไรแบบว่า เป็นแฟนกันอยู่อาจจะแบบมีการแบบ engagement ขึ้นมาเนอะการมั่นการแต่งงานอะไรแบบนี้นะมันดูแล้วยาวๆแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็หรือไม่ก็คือการที่พวกคุณสองคนเนี่ยมีการมองอนาคตค่ะมองอนาคตวางแผนอนาคตไว้นี่เห็นไหม นะลูกโลกเนี่ยคือเหมือนอนาคตค่ะมองอนาคตเลิศนะ ดีมากๆเลยนะคะเหมือนจริงๆแล้วสงสัยคลิปนี้จะจบเร็วนะ คือไม่ต้องอ่านอะไรมากเลยว่าขอดูหน่อยค่ะว่ามันมีสถานการณ์อะไรอีกคะมีปัญหาอะไรไหมเอ่ย มีไพ่ Hierophant ค่ะมีไพ่ราชินีถือไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วย5เหรียญค่ะ คนที่คุณคุยเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะหรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะ ดูแล้วค่ะไพ่ในชุดนี้ที่มาบอกนะคะว่า เนี่ย ถ้าใครที่แบบมีแพลนจะแต่งงานนะคะหรือว่า อยากที่จะจริงจังกับความรักเนี่ย ทำไมก่อนหน้านี้ทำไมเขาถึงไม่กล้ารู้ไหม เพราะเขามีปัญหาเรื่องการของการเงินค่ะ เรื่องของความมั่นคง ตัวเขาก็คงคิดอะค่ะว่า ถ้ามีความรักความสัมพันธ์น่ะมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวอะมันก็จะต้องมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเกี่ยวด้วยเนอะเขาก็ไม่อยากที่จะน้อยหน้าคุณเขาก็ไม่อยากที่จะแบบว่า ไปทานข้าวแล้วคุณจะต้องออกคนเดียวหรือคุณจะต้อง take care เขาในเรื่องต่างๆคนเดียวแบบนี้เขาก็อยากที่จะสามารถมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะดูแลคุณด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยหรือก่อนหน้านี้เขาไม่มีเนาะเขาไม่มีบางคนอาจจะเจอในตอนนี้ด้วยบางคนอาจจะไปรู้ความลับของเขาหรือว่าไปรู้ปัญหาของเขาว่าเขามีปัญหาเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการเงินนะคะอย่าให้ถึงกับการเป็นหนี้เลยบางคนเนี่ยมีหนี้นะ5เหรียญคือพูดถึงหนี้สินนะคะ การที่เขามีหนี้สินเนี่ยทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างประหยัดมากๆ ไป Hierophant ประหยัดแบบกินแบบพระนึกออกไหมแบบว่า แทบจะไม่ได้อู้ฟู่อะไรนะมากนักแบบคุณภาพชีวิตก็แบบว่า normal สุดๆเลยแบบ average มากๆนะคะนะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเขาอยาก take care คุณจริงๆนะ ธาตุน้ำนะเขาอยาก take care คุณ มาดูต่อค่ะว่ามีสถานการณ์ความรักอะไรบ้างนะที่เขาอยากจะบอกนะ ที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ มีไพ่ Chariot ค่ะมีไพ่1เหรียญค่ะแล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญค่ะโอ้เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าให้รอก่อนการที่เขาไม่ได้ say yes หรือว่าพยายามที่จะพัฒนาต่อไม่ใช่ว่าเขาไม่โอเคนะเขาอยากมีความมั่นคงก่อนเขาไม่อยากน้อยหน้าคุณอะ เขาอยากดูแลคุณได้ อยากจะเปย์บ้างอะไรบ้างนะคะ บางคนบางความสัมพันธ์เนี่ยมีความรักที่อยู่กันไกลค่ะ เขาอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะแล้วมาทำงานกรุงเทพค่าใช้จ่ายมันเยอะ เนาะค่าใช้จ่ายมันเยอะหรือแบบอาจจะไปเรียนต่างประเทศทำงานต่างประเทศอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบอาจจะคัดเหมือนกันเนาะนะบางทีเราอาจจะต้องให้โอกาสและความรักความสัมพันธ์อันเนี้ยกวางบอกเลยว่ามันไม่ได้ไปแบบเร็วค่ะ มัน slow motion มากๆเลยนะ slow มากๆ <laughs> slow แบบ แต่ว่ามันก็ไปได้ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้นะคะอยากให้รอก่อนอย่าเพิ่งผลีผลามที่จะออกไปดูเหมือนตัวคุณเนี่ยอยากที่จะหนีจากเขาแล้วอ่ะ บอกเลยนะว่าคนคนนี้ถ้าเขามีเมื่อไหร่นะเขา take care คุณดีมากๆเลย นะแต่แค่ตอนนี้เขาจะไม่มีบางคนอาจจะรอไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ ถ้ารอไม่ไหวก็อาจจะต้องแบบ ตัวใครตัวมันเนาะ เพ <laughs> ราะเรื่องเงินก็เรื่องใหญ่นะคะ เอามาดูต่อนะว่าขอดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะว่าทิศทางความรักจะเป็นยังไงเนาะไหนบ้างนะคะ มีไพ่6ดาบ มีไพ่ราชินีถือดาบแล้วก็ตามด้วยอัศวิน ถือไม้ค่ะ ทิศทางความรักอันนี้กวางบอกเลยว่าไม่ง่าย ไม่ง่ายนะมีไพ่6ดาบก็ต้องมีอุปสรรคพอสมควรน่ะมันก็ทุลักทุเลมันเดินทางทางน้ำไม่ได้เดินทางทางเครื่องบินนะคะเห็นไหมดูภาพ มันก็ มีอะไรมาให้ฟันฝ่าตลอดเวลาแต่ว่าเขาก็อยากที่จะพร้อมฟันฝ่าไปกับคุณแต่ตัวคุณเนี่ยสิเหมือนรู้สึกว่า อยากจะถอยอ่ะอยากที่จะตัดเขานะ อยากที่จะตัดเขาใช่ไหมอ่ะลองให้ดูไพ่นี้นะคะ อันนี้สมมุติเนี่ยเป็นตัวคุณนะคะคุณหันหน้าออกเนอะ ตัวเขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะไปทำงานที่ไหนเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเขายังคงหันมามองคุณอยู่เลย จากไพ่เนี่ยเขายังคงหันมามองคุณยังแบบรู้สึกว่าเป็นห่วงคุณอยากให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่นะตอนนี้เขาอาจจะยังให้ไม่ได้ไง มันก็เลยต้องแบบ ฟันฝ่าเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับชาวธาตุน้ำในครึ่งเดือนแรกนะคะ มาดูต่อนะคะว่า เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ มีเด็กถือเหรียญค่ะแล้วก็3ถ้วยค่ะตามด้วย The Wheel of Fortune ค่ะ ตัวเขาก็หวั่นๆนะมีความหวั่นมีความหวาดกลัวกับความสัมพันธ์นี้กลัวว่าคุณจะไม่รักเขา กลัวว่าคุณจะทอดทิ้งเขา อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะแต่มันมีไพ่3ถ้วยกับไพ่ The Wheel of Fortune นะสิ นั่นหมายถึงว่าเขาคนนี้เขายังคงคิดอยู่เสมอว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้แล้วมันสามารถไปได้อย่างสวยงามอ่ะ ไพ่3ถ้วยเนี่ยเหมือนเป็นไพ่ ที่บ่งบอกถึงการแต่งงานนะคะ นั่นหมายถึงว่าเขาคิดกับคุณคือระยะยาว อยากอยู่กับคุณในนานๆน่ะ ถ้าแบบ last forever ได้ก็คืออยากจะอยู่นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าการที่อยู่กับคุณ การที่มีคุณเนี่ยคือเป็นสิ่งที่พรหมลิขิตแล้ว มันคือโชคชะตาแล้ว อยากให้คุณเป็นคนที่ใช่ เป็น the one เลยอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คือวางจะบอกว่ามันอาจจะเป็น ตัวคุณก็ได้นะ ที่คุณคิดกับเขาแบบนี้นะ มันสามารถสลับกันได้นะ กวางลืมบอกนะ มันสามารถสลับกันได้ คุณอาจจะคิดว่าเขาคือ the one ก็ได้ คุณอยากจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เราอยากอยู่ใช้ชีวิตด้วยร่วมกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เอามาต่อนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป มีไพ่ราชินีถือถ้วย Queen of Cup นะคะ Knight of Cup ค่ะ ตามด้วยสี่ถ้วยค่ะ ถึงมันจะไม่พอใจแหละ ถึงมันมีอะไรที่มันรู้สึกว่าติดขัดแหละ แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขา นะคะ คุณก็อยากที่จะให้โอกาสเขาเสมอ ขอโทษค่ะ คุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขาเสมอ เพราะเวลาที่เขาเข้ามา เขามักจะมีคำพูดดีๆ มีคำพูดปลอบใจคุณเสมอเลย ใช่ไหมเอ่ย เข้ามาแบบ โอ้โห เหมือนอัศวินขี่ม้าขาวอะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วดูดี นะ แล้วก็ดูเหมือนแบบ take care เราทุกอย่าง แล้วเวลาเขาพูดอะเขาเหมือนเข้าใจอะ เขาเหมือนเข้าใจเรา มาดูต่อนะคะ กวางอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ มีอัศวินถือดาบนะคะ Queen เอ้ย Knight of Swords ตามด้วย Empress ค่ะ แล้วก็ตามด้วย The Fool ค่ะ เขาคนนี้เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่นะ คุณคือ The One นะ ไม่ว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่กี่ครั้ง ก็อยากให้เป็นคุณ มีสตอรี่ปะล่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่สักกี่ครั้ง เขาก็อยากให้มีคุณเคียงข้างเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีกำแพงมากขนาดไหน ก็อยากที่จะรุก อยากที่จะฟันฝ่าไป เขาใจร้อนมากเลย นะคะ เขาใจร้อนที่อยากที่จะพิชิตใจคุณสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะสถานการณ์ความรักตอนเนี้ย เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน แต่มันไม่ใช่ของทุกคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อาจจะเป็นแค่บางท่านที่เจออะไรเงี้ยนะคะ มาต่อในเรื่องของความรู้สึกกันค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนคนนี้ 3เหรียญค่ะ ตามด้วย9ถ้วยค่ะ แล้วก็ Hermit ค่ะ คุณเป็นทุกอย่างให้เขาจริงๆนะ เขารู้สึกถึงความสุขอะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปในชีวิตคุณมักจะมาเติมเต็มให้เขาเสมอ นะคะ คุณเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นทุกๆอย่างเป็นคนคอยสอนคอยชี้แนะคอยบอกเรื่องราวเขาเสมอ นะ เขา รู้สึกดีในการที่อยู่ด้วยกันอยากพูดอยากคุยนะตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่นะเขามีความคิดถึงคุณอยู่แต่ว่าการที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยเขาไม่ได้อยากที่จะแสดงออกมาก นะคะมีไพ่ Hermit ไม่อยากที่แสดงออกแต่พอเวลาอยู่ด้วยกันเป็นไงอยู่ด้วยกันก็มีคิกคักคิกคักเนาะหัวเราะกันคิกคัก แต่เวลาแบบว่าอยู่ห่างกันนะก็อาจจะมีความแบบเก๊กหน่อยขึมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ธาตุน้ำอ่ะรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าธาตุน้ำอ่ะจับเซนส์คนข้างๆได้ใช่ไหมธาตุน้ำเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะคะเวลาคนรอบข้างอ่ะเขาเป็นยังไงรู้สึกอะไรเนี่ย ธาตุน้ำเนี่ยจะมีเซนส์ก่อนคนแรกเลย ใครเศร้ามาเนี่ยธาตุน้ำนี่รู้เลยนะ มีใครเป็นบ้างธาตุน้ำเป็นแบบนี้แล้วบอกมาด้วยนะว่าเป็นราศีอะไรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจริงๆมันก็ได้ทั้ง3ราศีเลยนะคะมีนกรกฎพิจิกนะแต่กวางคิดว่ากรกฎน่าจะมีเซนส์ดีที่สุดเพราะว่ากรกฎมีดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์คือดาวของแม่เนาะแม่ก็จะต้องรู้เรื่องราวของหลายๆคนหลายๆอย่างอะเนาะ อ่ะมาดูต่อนะคะเอาจริงๆคือมันก็จบแล้วนะเรื่องของความรู้สึกแล้วกวางก็เปิดไปครบแล้ว อันเนี้ยคลิปมันสั้นมากเลยอะเพราะว่า มันดีไง มันจะเกิดเรื่องราวดีๆใครที่ก็เรื่องราวดีๆให้พยายามแบบรับเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไปเนอะทิ้งมันในช่องกวางนี่แหละนะคะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากเนอะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะกวางก็อยากได้กำลังใจอยากมีคน support นะอ่ะเดี๋ยววันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย